ปุ๊บมันก็เลย ไปล้มทับโจ๊ะ
ใคร
ได้โพมาไอ้แพลว เขาพูดแล้วนะว่าพ่อโพคือใคร
อย่าพูด
เขาพูดเลยนะ
ไม่เอา โจ๊ะมีแฟนคลับเยอะแยะ
โจ๊ะ เมื่อวานเขาได้สามร้อยสิบวันนี้ได้สี่ร้อย ยี่สิบเอ็ด สะสมไปวันที่เก้า
เออเอาสักสองหมื่นไป
<laughs> ทุกคนไปร่วมพี่หนูได้สะสมไหม
อืม
เดี๋ยววันที่วันที่แปดก็ เออ พี่หนูไม่ได้สะสมหรอ ปุ๊บมันก็เลย ไปล้มทับโจ๊ะ
ใคร
ได้โพมาไอ้แพลว เขาพูดแล้วนะว่าพ่อโพคือใคร
อย่าพูด
เขาพูดเลยนะ
ไม่เอา โจ๊ะมีแฟนคลับเยอะแยะ
โจ๊ะ เมื่อวานเขาได้สามร้อยสิบวันนี้ได้สี่ร้อย ยี่สิบเอ็ด สะสมไปวันที่เก้า
เออเอาสักสองหมื่นไป
<laughs> ทุกคนไปร่วมพี่หนูได้สะสมไหม
อืม
เดี๋ยววันที่วันที่แปดก็ เออ พี่หนูไม่ได้สะสมหรอ ปุ๊บมันก็เลย ไปล้มทับโจ๊ะ
ใคร
ได้โพมาไอ้แพลว เขาพูดแล้วนะว่าพ่อโพคือใคร
อย่าพูด
เขาพูดเลยนะ
ไม่เอา โจ๊ะมีแฟนคลับเยอะแยะ
โจ๊ะ เมื่อวานเขาได้สามร้อยสิบวันนี้ได้สี่ร้อย ยี่สิบเอ็ด สะสมไปวันที่เก้า
เออเอาสักสองหมื่นไป
<laughs> ทุกคนไปร่วมพี่หนูได้สะสมไหม
อืม
เดี๋ยววันที่วันที่แปดก็ เออ พี่หนูไม่ได้สะสมหรอ ปุ๊บมันก็เลย ไปล้มทับโจ๊ะ
ใคร
ได้โพมาไอ้แพลว เขาพูดแล้วนะว่าพ่อโพคือใคร
อย่าพูด
เขาพูดเลยนะ
ไม่เอา โจ๊ะมีแฟนคลับเยอะแยะ
โจ๊ะ เมื่อวานเขาได้สามร้อยสิบวันนี้ได้สี่ร้อย ยี่สิบเอ็ด สะสมไปวันที่เก้า
เออเอาสักสองหมื่นไป
<laughs> ทุกคนไปร่วมพี่หนูได้สะสมไหม
อืม
เดี๋ยววันที่วันที่แปดก็ เออ พี่หนูไม่ได้สะสมเหรอ?